ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับหลังจากที่ผม ได้ซื้อกุญแจแบบพับมานะครับตอนนี้ก็ ไปกัดดอกกุญแจมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาแกะใส่ ชิปตัวเก่าย้ายไปที่กุญแจ พับตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะกัน นะครับ ชิปตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะ ย้าย ไปใส่ ตัวใหม่นะครับ ก็การแกะนะครับก็ต้องระวัง นะครับ ก็อาจจะใช้ความร้อนนะครับ ทำในการแกะ นะครับ ก็จะค่อยๆแกะนะครับแกะอย่างระมัดระวังนะครับเพื่อป้องกัน ชิปเสียหายได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับผมก็จะแจ้งราคากุญแจ แบบพับที่ผมซื้อมานะครับ ก็ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผ่านทางออนไลน์ แล้วก็เอาไปกัดดอกที่ร้านทำกุญแจนะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่ากัดดอก แล้วก็ รวมๆ ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับในเบื้องต้น ก็จะเปลี่ยนฐานด้วยนะครับในรอบนี้เนื่องจากว่า ใช้มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับสำหรับกุญแจดอกนี้ แกะออกประมาณนี้ ครับ เห็นไหม เปิดฝาข้างออกนะครับอย่าให้ชิปเสียหายนะ มอง อ่ะ ตรงนี้นะ เปิดออกนะครับ เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวเอาชิปตัวนี้ออก โอเค ต้องระวังเป็นพิเศษ ก็ในส่วนนี้ก็จะใช้ความร้อนช่วย ละลายกาว หน่อยนะครับ เพื่อให้ทำการแกะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดรอบๆนะครับกรีดกาวออก แล้วก็ค่อยๆงัดออกมานะครับ ก็จะหลุดออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ชิป แกะ อันนี้ ก็ให้ระวังนะครับ อย่าให้เสียหายเด็ดขาดนะครับ จากนั้นเราก็จะ เอามานำใส่กับ กุญแจแบบพับที่เรา ได้ไปกัดดอกมานะครับ ก็สำหรับ ตัวบล็อกเดิมนะครับ ก็จะ ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ มันจะมีขา ใส่สำหรับล็อกตัวเก่าไว้นะครับ ก็ให้ตัดออกนะครับ เพื่อที่จะได้ลงกับบล็อกใหม่ ของกุญแจพับได้นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวแกะ กรอบพลาสติกที่ล็อกไว้ก่อนนะครับ เมื่อแกะออกแล้วนะครับ ก็เอา ลูกยางออกนะครับ เป็นยางปุ่มกดนะครับ จากนั้นก็ใส่บล็อกพลาสติกกลับคืนเข้าไป ให้เหลือแต่แผงวงจรนะครับ แล้วก็นำเข้าใส่ในบล็อก ตัวกรอบกุญแจพับนะครับ มันจะเป็นบล็อกพอดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวชิปนะครับ ก็จะมี ร่องให้ใส่นะ ครับใส่ตรงร่องนะครับ ฝาปิด จะตรงกันนะครับร่องร่องใส่ชิป ก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าใครจะติดกาวเพิ่มก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันการหลุดหายเวลาแกะ อันนี้ก็จะยัดใส่เข้าไปก่อน ก็แน่นนะครับ เคาะแล้วไม่ออก ใช้ได้นะครับ จากนั้นก็ประกอบฝากลับคืนที่เดิมนะครับ กดเข้าไป นะครับ ก็ กดให้แน่นนะครับ สนิทนะครับตรวจดูให้ โดยรอบนะครับว่าสนิทดีหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับ ลองกดดูไม่ฝืดนะครับ กด คล่อง นะครับ กดแล้วคล่องตัวนะครับ ไม่ติดขัดอะไรนะโอเคนะครับ
โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อย เดี๋ยวไปลองนะว่าจะใช้ได้ไหม อันนี้ตัวเก่าครับ ไป จะลองกัน ปลดล็อก นะ ได้นะ อันนี้ล็อก ลองดึง ไม่ได้ ปลดล็อก โอ เค เดี๋ยวลองสตาร์ท เสียบเข้าไปแล้ว ก็ จะบิด ไปปัดขึ้น สตาร์ท โอเค ใช้ได้ แก้ว ฮะ ครับ ใช้ได้เลย ล็อก โอเคนะครับ